สวัสดีครับ พวกเราสแกนช้า ska chance ครับผมเก๋ครับผมร้องนำครับผม
ผมเล็กครับเล่นคีย์บอร์ดครับ
ผมเอิร์ธครับร้องนำครับ มือกลองครับผม
ปาล์มครับเล่นเบสครับ
ท็อปครับเล่นเบสคู่กับปาล์มครับ
นี่เป็นไงครับจานปี
ปีครับ percussion ครับ
กอล์ฟครับเล่นกีตาร์ครับ
ฮอลิเดย์ครับทรัมเป็ตครับผม
เอ็ดเวิร์ดครับทรอมโบนครับ
โยครับแซกโซโฟนครับ
ก็ คือจริงๆแล้ว kodindy เนี่ยเราก็ได้ยินชื่อกันมาตั้งนานแล้วครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นชื่อที่ ก่อนอื่นเลยเนี่ยรู้สึกว่ามันเท่มาก kodindy ฮะวัยรุ่นทุกคนต้องรู้จัก kodindy แล้วก็ ตอนนี้เดินทางมาเกือบจะ1ทศวรรษแล้วเกือบจะ10 ปีแล้วเนี่ยผมว่ามันสุดยอดมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนครับเอาใจช่วย kodindy ให้อยู่ไปถึงศตวรรษเลยเกินขึ้นไปอีกก็ได้ครับ
หวังว่า เพื่อนทุกคนจะได้แบบ ฟังแนวเพลงอื่นๆบ้างจากที่แบบศิลปิน เขา มีพัฒนาการไปถึงไหนบ้างของวงต่างๆไม่จำกัดแนวเพลงครับ
21 มกรา
ครับผมใช่ครับผมก็คงหนีน้ำกันมาเล่นนะเล่นดนตรีแล้ว ช่วงนี้ก็หลังจากที่น้ำท่วมกันไปก็คงอัดอั้นตันใจในการเล่นดนตรีกันแล้ว ก็ขอเชิญชวนแล้วกันนะครับก็มากันเยอะๆมาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักดนตรีทั้งหมดด้วยแล้วกันนะฮะมาให้กำลังใจกับงาน kodindy ด้วยแล้วกันนะ
สุดท้ายแล้วครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็
ใช่
รายได้ส่วนหนึ่งของ
การจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้
งานนี้ครับ kodindy ครั้งที่7เนี่ย
ใช่
เราก็จะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
หลังน้ำท่วมใช่
อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาร่วมงานกันได้เยอะเพราะว่างานเนี้ยผมว่ามันสำคัญที่สุดเหมือนกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่ผ่านมาครั้งหนึ่งที่เราต้องจดจำครับ
ครับผม
ผมอยากจะพูดว่า พวกเราสมาชิกในวงส่วนหนึ่งก็บ้านถูกน้ำท่วมเหมือนกันครับ
ที่ไหนพี่
ที่อยู่ประจวบคีรีขันธ์
เหมือนกันไปทุกครอบครัวหรือเปล่า
นี่เป็นเรื่องจริงครับบ้านมือเบสของผมตอนนี้น้ำ
หน้าอกครับ
หน้าอกครับ
อ่าฮะ
เก๋ขนาดไหนครับ
โอ้ยมิดครับมิด
มิดเลยครับ
ครับผม
กัญชาครับ ถึงโป๊ะ
อย่าลืมนะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์หลังจากหักค่าใช้จ่ายเราจะไปช่วยพี่น้องเรา ที่ประสบภัยน้ำท่วม
ก็มาดูดนตรีครับมาช่วยกันนะครับมาทำบุญกันด้วยแล้วกันนะมาสนุกสนานกันไปครับพวกเราเหล่านักรบแดนสกาก็ขอเป็นกำลังใจกับผู้ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในตอนนี้นะฮะฝากงาน kodindy ฝากงาน kodindy ฝากงาน kodindy ครั้งนี้ไว้ด้วยนะครับก็ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญ
เจอกันวันที่ 21 มกราคม 2555 ครับผม
มาโหลี เฮ้ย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  พวกเราสกาช้า ska chance
มาปัตติเยมาปฏิเทเทนามาปัตติยามาปฏิทาปฏิโทมาปัตติเยมาปฏิเทเทนา